เป็นไง
มาเมืองไทยวันเดียว
ทำไม
เป็นไงเจอโลกเพียบเลยเฮีย
เออเว้ยเก่งกว่าด้วยเว้ยเก่งที่เก่งเก่ง
เก่งวะล่ะ ชอบทักษิณเหรอ
ชอบท่านทักษิณ
ยังไงวะ
เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนทำงาน
เออ
ทำจริงทำจังทำทุกอย่างทำทุกเรื่อง
อืม
ถูกก็ทำผิดก็ทำ
ครับ
รู้ว่าผิดก็ยังทำ
มันยังไง
คนทำงานคือคนทำผิด
ถ้าคนไม่ทำผิด
คือคนไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ
และอีกอย่างท่านทักษิณเนี่ยถูกโฉลกกับทองมาก
ยังไงพี่
ตั้งชื่อลูกสามคนยังมีทองติดเลย
คนแรก
พานทองแท้
คนที่สอง
พินทองทา
คนที่สาม
แพทองทาน
มีทองหมด
ไปอยู่ประเทศนอกสิบเจ็ดปีก็เพราะทองนี่แหละ
ทองไหน
ลิ้มทองกุล กลับมาแล้วนั่นล้มละลายไป
ชอบใครบูธนายกสามสิบคน
ผมชอบนายกประยุทธ์ครับ
โอ้โห ทำไมเงียบอย่างนี้วะ
อะไรนะ
ทำไมเงียบอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกพลังเงียบ
พลังเงียบลุงเหรอ
เออลุงเนี่ยเป็นนายกก็พลังเงียบนี่แหละ
เออเออชอบลุงตู่เหรอ
ชอบมากครับผม
ชอบยังไง
ผมนี่ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงของลุงตู่
เหรอ
องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ครับ
สุดยอดเลย
จะเล่าให้ฟัง
เล่ามา
ผมมีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ประมาณ สามสี่ พันคน
ครับ
ผมโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยนะ
โพสต์ว่า
ใครไม่ชอบลุงตู่
เออ
ใครเกลียดลุงตู่
เออ
ใครว่าลุงตู่
อืม
ลบเพื่อนผมทิ้งได้เลย
สุดยอด
ตอนนี้สบายใจมากครับ
เหลือเพื่อนกี่คนอ่ะ
เหลือกูกับลุงตู่สองคน
เหลือสามสี่พันคนมึงอ่ะ
ก็นั่งอยู่แถวนี้แหละ
ยังมาก
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
เปิดเปิด
ไม่นาน
เปิดทำอะไร
แล้วแผ่นดินที่งดงาม
อะ
คลื่นแทรกเหรอ
กลับมา
เฮ้ยไอ้เหยิน
เราจะทำอย่างตรง
เหยิน
ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา
Hello, ladies and gentlemen.
เดี๋ยวครับท่าน
อะไร
เหยินพี่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไง
ลุงพูดไปเดี๋ยวเหยินแปลเองก็ได้
แปลได้นะ
ลุงพูดไปเลย
โอเค
Hello, ladies and gentlemen.
ท่านว่าอะไร
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี
ใช่นะ
People Thailand whole country.
ฮะ
จะหาทำไมเราแปลดิ
Again
People Thailand whole country.
อ๋อก็บอกสวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
People นะ
ประชาชน
I am Prime Minister.
หมายถึงตัวท่านหรือผู้นำหรืออดีตนายกรัฐมนตรี
สุดยอด
My name ประหยัดจันทร์อังคารหยุด
ฮะ
ท่านว่าอะไรนะ
ชื่อท่านประหยัดจันทร์อังคารหยุด
แล้ววันอื่น
ติดนักขัตฤกษ์
Today.
วันนี้
Now.
เขาบอกอากาศค่อนข้างหนาว
มันหนาวตรงไหนเนี่ยนั่งเหงื่อแตกกันอยู่เนี่ย
ไอ้เชี่ยกูยืนหนาวยังไม่เห็นเหรอ
Get out.
ออกไป
That is the door.
นั่นประตู
Go home.
กินก๋วยเตี๋ยว
กลับบ้าน
นี่จะเล่นอะไรเกรงใจฝรั่งกูเห็นฝรั่งนั่งอยู่ตรงนี้
เอามีฝรั่งด้วยเหรอ
นี่
กูไปเสิร์ฟมาแล้ว เล่นเต็มที่ได้เลย
ทำไม
ฝรั่งหูตึง
โถไอ้เหี้ยหูตึงพ่อไม่ทราบ
ไหนฝรั่งวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับเออฝรั่ง
ฝรั่ง
เออ
คนนี้ตกน้ำยังไงก็ไม่จม
รู้ได้ไง
ว่ายเป็น
Where you come from?
Where you come from?
You.
Yo.
Hello.
Where you come from? Huh? Again? Uh, where you come from? อังกฤษ
อเมริกา กาฬสินธุ์
อังกฤษอะ
ฮะ
กาฬสินธุ์
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสซินดินซีดาน number one
โอ้ยฟุตบอล
เมืองไทยขโมยกูด
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยขนาดขันยังล่ามโซ่เลยทีนี้ snow snow ฝรั่งเศสหนาว
หิมะหิมะ
หิมะหนาวมาก
เออ
ไม่เหมือนเมืองไทย
ทำไม
ร้อนชิบหายเลยหนาวก็หนาวสี่ห้าวันร้อนกูหนาวเอาเสื้อออกมาซักปั๊บไอ้เหี้ยร้อนอีกแล้ว
สโนว์ที่นู่นเป็นไงน้ำแข็ง
โอ้ยที่นู่นยืนนี่นะผู้ชายยืนต้องดีดนะ
เออดีดทำไมไม่ดีดต้องดีด
เวลายืนฉี่ต้องดีด
ดีดทำไม
ไม่ดีดแม่งแข็งค้ำหงายท้องเลย
ผู้ชายค้ำไงท้อง
ใช่
ผู้หญิงไม่ขึ้นมันไม่แรงเลยเหรอ
ยู
ฝรั่งเศสเหรอทำไมดำอย่างนี้วะ
ตามพ่อไอ้เที่ยเขามาอยู่เมืองไทยนานโยนายกอดีตนายกประยุทธ์รู้จักไหมประยุทธ์
รู้จักไหม
เออชอบเขาไหมไม่ชอบโอเคจบ
ไม่เออไม่ใช่เฮ้ยฝรั่ง
ใจเย็นใจเย็นฝรั่งฝรั่ง
เนี่ย เออ
เอามีอะไรคุยกับพ่อแม่พี่น้องบางท่านถามว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริงป่ะ
นี่ท่านตัวจริงหรือเปล่า
เออ
เช็คไม่ยากตัวจริงตัวปลอม
เช็คให้หน่อย
เดี๋ยวเช็คให้ท่านครับขออนุญาตนะครับลองชี้หน่อยครับยิ้มนิดยักคิ้วหน่อยยอมรับว่าเหมือนมาก
เหมือนท่านประยุทธ์
เหมือนจะเข้าคุกทั้งหมดเนี่ย
เออ
วันนี้ท่านมาแล้วลงพื้นที่แถวพระรามเจ็ดมีอะไรพูดเต็มที่
สวัสดีพี่น้องชาวบางกรวยทุกท่านทุกท่านสบายดีนะสบายดีนะ
สบายดี
นี่งานอะไรครับ
ก็งานประจำปีนี่แหละเป็นงานเทศกาลวันลอยกระทงวันนี้ขอบคุณพี่ออสด้วยนะอุตส่าห์นำรางวัลมาให้พี่ออสบางกรวย
ออสจะไหนออส
ไอ้
เออ
นี่เรียกเป็นเพื่อนเลยนี่พี่ออส
กูนายกเลย
นี่เจ้าของเบียร์
กูเจ้าของประเทศ
โอ้โหเจ้าของประเทศด้วย มีอะไรวันนี้ท่านลงพื้นที่ใครมีอะไรถามท่านถามได้เลยนะครับ
มีอะไรถามไหม
มีอะไรถามไหมครับ
ยกมือเลยครับยกมือถามเลยฮะ
แม้ตอนอยู่นี่ด่ากันจัง
เออ
เวลามาอยู่นี่บ่นคิดถึงคิดถึง
ตอนนี้เริ่มคิดถึงท่านแล้วเนี่ยเนี่ยประชาชนบ่นนะท่านค่าไฟแพงตอนนี้ไฟแพงมากค่าไฟแพงจะให้ประชาชนทำไง
จุดเทียนไง
ไฟแพงจุดเทียน
ใช่
หมูแพง
กินไก่
ไก่แพง
กินเป็ด
เป็ดก็แพง
ไม่ต้องแดกแม่งเลย
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็มันแพงจะไปกินทำไมปะโท
วัคซีนเนี่ยลุงฉีดบ้างยัง
ฉีดมาสองเข็ม
ฉีดไปสองเข็มแล้ว
ใช่
เข็มแรกฉีดยี่ห้อ
แอตตันวิลล่า
เข็มที่สอง
แอตมาดริด
เข็มที่สามลิเวอร์พูล มันบอลแล้วนั่นน่ะ
บอล
สมัยท่านตอนท่านอยู่นี่ล็อกไหมหวยอ่ะหวยอ่ะ
ปะโทก็หาผมลอกหวยไม่จริงสมัยนั้นผมอยู่นะ
เหรอ
เออ
ไม่ได้อยู่
แต่ใครชอบเล่นหวยนะ จดไว้เลยงวดนี้วันที่หนึ่งธันวา
เอาละ เอาละ
ให้เป็นของขวัญปีใหม่
เอาไว้เอาไว้
งวดนี้ศูนย์ห้ามเล่นเด็ดขาดศูนย์ดับนะจ๊ะ
แล้วให้เล่นอะไร
สามวิ่งเลยมาแรงมาก
รู้ได้ไง
ไม่เชื่อลองเปิดพัดลมดู
เปิด ว้าย มึงนี่นะไหนๆลุงมาแล้ววันนี้เดี๋ยวให้ลุงร้องเพลงเป็นเกียรติในงานสักเพลงได้ไหม
ร้องเพลง
เออร้องเพลงเป็นเกียรติในงานสักเพลงจัดมาจัดมา
ได้ได้ เอามาน้องมาเป็นพันยาก็มีได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
อี เยอะเยอะ
พาไปขึ้นรถไฟโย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 
เยอะเยอะ
โยอะไรอ่ะ
เยอะ
มีแต่โยกับโย เอาเพลงที่ฟังรู้เรื่องอ่ะ
รู้เรื่อง
เออ
เสียงนกร้องหัวจุกเป็นริก
เดี๋ยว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 เฮ้ยร้องได้อ่ะแต่มันต้องมีแดนเซอร์เต้น
เออมีไหมล่ะ
มีไหม
ตรงนี้เหรอ
มีไหม
เอามาเลยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาไอ้หนูหนูหนูมา
แดนเซอร์มาเหรอ
แดนเซอร์มาเอาแดนเซอร์มาเต้นหน่อยมามา
เออ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเต้น
แดนเซอร์มา เฮ้ย ไอ้เหี้ยแดนเซอร์มึงซุ่มซ่ามอ่ะ
โอ้
เป็นไรเนี่ยลูกเป็นอะไร
หล่อลื่น
อ๋อที่มันลื่นเพราะมันหล่อ
มันหล่อพวกมึงลื่นไหมอ่ะก็ไม่ลื่น
เออไม่ลื่นเว้ย
เออมันหล่อไงเลยลื่น
อ๋อ
เต้นนกกรงหัวจุกได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่าได้ลุงร้องอ่ามา
ได้ เสียงนกร้องหัวจูบเป็นริก จอกริกริกแควกแควกริกแควกแควกแควก
ไอ้เหยิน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 
อะไรอะไร
เหยิน ทำไมนกกรงหัวจุกไม่มาแต่ท่อนล่างวะ ไม่ใช่นกกรงหัวจุกอะ
นกอะไร
นกกระเด้าดิน
ไปดูใครมาเนี่ยไอเอลเนี่ย
เออ
พ่อ
ดูใครนะ
พ่อ
ดูพ่อ
พ่อพ่อพ่อทำกับใคร
ทำกับเมีย
ทำกับเมียพ่อทำตอนไหน
ตอนเด็กๆ
ทำตอนดึกๆ
ดึก
พ่อร้องไง
ทำยัง
โอ้ย
แล้วเมียพ่อร้องไง
โอ้ย
แล้วหนูทำไง
ชักว่าว
เฮ้ย
ชักว่าวน้ำหลวงไงตอนนี้ลมหนาว
อ๋อ
ลมหนาวแล้ว
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ชื่ออะไร
กองกลาง
กองกลาง เรียนเรียนชั้นไหน
เรียนชั้นไหน
ชั้นล่าง
แล้วชั้นบนน่ะ
น้ำท่วม
เอาไอ้เหี้ยมันกลับหัวเรียนนี่ไงวะ
ไม่ถามแม่ง ลูกใครมันลูกมึงเหรอ
เออ ลูกลูกกูเอง
แล้วเหรอ
เออ
ทำคนเดียวหรือทำทั้งหมู่บ้าน
ฮะ
ทำคนเดียวเนี่ยแหละ
ความสามารถเก่งว่ามีเปล่า
ภาษาอังกฤษนี่พูดได้
เฮ้ย
จริงเปล่า
นี่นี่รู้จักไหมใครเนี่ยนี่นี่ที่ยืนอยู่เนี่ยรู้จักไหม
มึงอย่าบอกนะว่ามันรู้จักนักการเมือง
รู้จัก
รู้จักไอ้นักการเมืองที่รู้จักทุกคนแหละ
เอาเหรอ
ใครคนนี้ใคร
นายก
โอ้สุดยอด
ยก ชื่ออะไร
พิธา
โอ้ยเหี้ย
อย่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลุงตู่
เออ
รู้จักลุงตู่รักลุงตู่ไหม
รัก
รักลุงตู่รักลุงตู่ทำมือไง อย่างนี้ที่ลูกอย่างนี้อย่างนี้นิ้วมันล็อกนิ้วมันล็อก
อ๋อมานิ้วเดียว
นิ้วอย่างอย่างภาษาอังกฤษพูดได้ไหมครับ
ได้ครับ
พูดได้ อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
ไฟแช็ก
Hippo
ลุงตู่
โคตรโง่
เฮ้ย โคตรโก้
โก้
เออ อย่างผมนี่ภาษาอังกฤษว่าไง
เอ
ผมนี่ hair
แอ
ตา
ไอ
จมูก
Nose
ปาก
Mouth
ลิ้น
ลีเลีย
เฮ้ยลิ้นบ้าอะไรเลีย
เอาลิ้นบ้านพ่อมีไว้เจอนี่ไง
เออใช่เว้ย
เออเก่งนะเราเนี่ยร้องเพลงลุงตู่ไปไหม
เบน
รักลุงตู่ร้องเพลงลุงตู่ได้ไหม
ได้
จัดมาหนึ่งเพลง
อ่ะ
ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือดลุงตู่ใจดีเพื่อสะอาดเลือดลุงไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ แต่ผมชอบก้าวไกล บ๊ายบายนะลุงตู่
เออ ใจเย็น รักเด็กมันจะไม่รู้เรื่องอะไรโอ้
เด็กที่กูต้องกล้า บอกว่าอย่าเล่น
ใครมาวะ
แต่แม่ตำรวจมาเลยใครมาวะ
ใครอ่ะ
ใคร
เอาไอ้เหี้ยนายกเศรษฐามากี่คนวะ
เฮ้ย เฮ้ยมาด้วยเหรอ
เอามาด้วยเนี่ย ขอเชิญนะครับขอทางนะครับขอทางนะครับ ขอทางนะครับ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ กราบขอ
ขณะนี้ท่านนายกได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้ท่านนายกได้เดินทาง
ขอเสียงตบมือให้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ตบมือต้อนรับท่าน
วันนี้ท่าน
แล้ว
โอ้โหเหยิน
ครับ
เหมือนมึงกับกูอีก คณะมึงไม่เกินเดือน
ดัง
ติดคุก
เดี๋ยวเหยิน
นะ
ใช่ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงตัวปลอมเช็คไม่ยาก
ต้องเช็คได้เหรอ
ดูถุงเท้าดิ
ไหนไหนไหนดึงดึงขึ้นสูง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 อ๋อเท้าสีนี้ไม่ใช่คนนี้คนเดียวหรอก
ใคร
นี่ก็เป็น
มันเป็นแฟชั่น
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวว่าแต่เขาไอ้สัตว์กูก็เป็น
อ้าวไม่ใช่มึงซื้อร้านเดียวกันไหมเนี่ย
ร้านเดียวกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
มันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับนายกไปเจอท่านพอดีเลยถามเลยไอ้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นเนี่ยประชาชนรอทั้งประเทศได้ไหมครับเงินดิจิตอลเนี่ย
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้แน่
สุดยอด
แต่ฝ่าจะได้รอนานหน่อย
เออ
พฤษภารอพฤษภาได้แน่ๆตอนนี้เศรษฐกิจเราเป็นไงครับท่าน
ก็โอเค
โอเคอะไรไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงจะโอเคยังไง
โอเคแปลว่าอะไรครับ
ตกลง
นั่นแหละเศรษฐกิจนะจ๊ะ
เศรษฐกิจบ้านเรากำลัง
โอเค ตกลงเรื่อย
เจอท่านนี่ผมเห็นภาพตอนที่ท่านไปไปเยี่ยมลุงตู่ที่ทำเนียบทำอะไร
ๆครับ
เออเนี่ยเห็นไหม
แบบนี้เลยเหรอ
ดีครับแต่รักกันนะ
รักกันไหม
รักกันนะรักกันนะ
อันนี้เขารักกันเหรอ
ขอบคุณมากที่ให้ตำแหน่งผมนะ
รักกันรักกัน
ครับ
มัน
รักกันนะ
มันน้องผม
นะ
เฮ้ย รักกันยังไง
รักกันยังไงเนี่ยฮะตกลงรัก
ใครมาเนี่ย
เอาเหี้ยตำรวจมา
เอ้าเฮ้ย บอกแค่เลยอย่าเล่น บอกแล้วอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เป็นถึงอดีตนายกไปวิ่งหนีเขาทำไม
มีตัวปลอม
ครับท่าน
เล่นอะไรกัน
ไม่ไม่เอาไม้ให้ท่านหน่อยดิ หลบ
เนาะ
โอ้โหระวังหน่อยดิ
อะไร
ระวัง
ระวังหัวท่านเหรอ
ระวังไม่เขาบุก
ขอโทษท่านโลนล้านเลยเห็นท่าน
เล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเล่นตลกกันเนี่ยแหละท่าน
ตลกคณะอะไร
ผมผมเหยินสกอร์เปี้ยน
เล่นตลกเล่นไป
ครับ
ห้ามเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาล้อเล่นกัน
ก็ผมเป็นตลกล้อการเมืองผมก็เอาลุงตู่มาล้อแปดเก้าปีท่านเศรษฐาก็มาล้อได้สองสามเดือนแล้วก็ยังมีหลายหลายท่าน
ผมถามหน่อย
อะไร
ถ้าคนอื่นเอาพ่อเอาแม่คุณมาล้อเล่นกันเนี่ยคุณจะโกรธไหม
โอ้โห มันเป็นหน้าที่พวกผมพวกผมเป็นอาชีพผมขอโทษทีครับจ่า
จ่าพ่องนี่
เอ้ย
ดูดาวบนบ่าด้วย
คนป่าอะไรท่าน
สามดาวมงกุฎครอบช่อราชพฤกษ์
ช่ออะไรนะ
ช่อราชพฤกษ์
มานี่ เชี่ยเล่นผิดแล้วมึงอะ มานี่เดี๋ยวกระซิบบอกสามดาวมงกุฎครอบเขาเรียกช่อชัยพฤกษ์ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดราชพฤกษ์มาถนน ตำรวจราชพฤกษ์มาถนนตำรวจพ่อไอ้เล่เนี่ยแหละ
นี่งานอะไรเนี่ย
งานเทศกาลลอยกระทง
งานลอยกระทงมีเครื่องเสียงมีดนตรีมีนักร้องถามเจ้าของงานดิมีใบอนุญาตยัง
ว้าย ยังไม่มีหรอกครับ
ถ้ายังไม่มีไปเสียค่าปรับโรงพักสองพัน
มันแพงไป
แต่ถ้าตรงเนี้ยพันเดียวจบ
ไอ้เหี้ยลดได้ด้วยเว้ย เฮ้ยก็ถ้าถ้าถ้าขึ้นมาบนเวทีแล้วนี้ไหนๆมาแล้วก็ก็ก็กลับเรียนเชิญท่านเลยครับ ไม่น่าเชื่อ